ขออนุญาต อ่าเปลี่ยนเวลารำนะคะ เอฟ ซี นะคะ เป็นสิบโมงเช้านะคะ นะคะ เดิมเดิมเดิม สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ อ่า เช้านี้นะคะออยมาแจ้งข่าวข่าวด่วนข่าวใหม่นะคะ คืออ่าย่าชีนะคะ เพื่อนบอกว่าอ่าจะไปงานงานศพกับลุงนะคะ อ่าตั้งแต่ตอนเที่ยงค่ะ งานจะ เพื่อจะไปร่วมงานศพตอนเที่ยงนะคะ อ่าก็เลยอ่า อ่าบอกอแอลนะคะ <laughs> ใช่เพิ่งบอกบอกอแอลนะคะว่าอ่า เปลี่ยนเป็นเวลารำช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าพร้อมกับอ่าคิงดากอนเลยนะคะอ่าสำหรับการรำของเรานะคะ <laughs> อุ้ยเป็นอะไรที่แบบว่ารีบมากนะคะเนาะเมื่อกี้อ่าคุณย่าชีเพิ่งบอกนะคะ ก็เลยเป็นแบบว่าตอนกลัวตอนเย็นย่าชีกลัวตอนเย็นมาไม่ทันนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็เลยอ่ารีบมาแจ้งบอกนะคะ บอก เอฟ ซี กลัว เอฟ ซี จะ อย่าเพิ่งทานะคะ เพราะว่ามันเป็นเป็นการเปลี่ยนเวลาใหม่อีกรอบนะคะ จากอ่าห้าโมงเย็นเป็นเร็วขึ้นนะคะ อ่านะคะ โอ้ยเนาะนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็ เตรียมตัวแทบไม่ทันนะคะเนาะเพราะลำลำยังไม่คล่องเท่าไหร่นะคะ ก็จะพยายามลำให้ดีที่สุดนะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณข้าวฟ่างค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้เด็กก็ไปอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เพราะมันจะมันจะสองโมงเช้าแล้วนะนะคะ นะคะ ก็เลยขออนุญาตเปลี่ยนเวลารำนะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องดีเดชาแนลนะคะ ทำไมรู้สึกว่ามันไม่มีคลื่น นะคะคลื่นไม่ค่อยดีนะคะ เอฟ ซี อ่านะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อ่านะคะ สำหรับการ เพราะว่าวันนี้ลุงจะไปงานขาวดำนะคะ งานขาวดำที่ สกลนครนะคะ อ่าเลยต้องเปลี่ยนเวลาเป็นรำช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าค่ะ ค่ะนะคะ ขอประทานโทษประทานอภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ เรามาแจ้งด่วนข่าวด่วนเลยค่ะว่าเราจะรำช่วงเช้าณตอนสิบโมงเช้านะคะ เอฟ ซี นะคะ อ่านะคะเนาะก็เป็นการไลฟ์สดที่แบบว่าด่วนนะคะด่วน สถานการณ์ด่วน <laughs> นะคะเผื่อ เอฟ ซี เพื่อนเพื่อนถ่ายเป็นคลองตอนแรกนะคะเนาะขอบคุณคุณกัญญาพัฒน์ค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะ ก็นะคะ อ่า หลังจากลงไลฟ์แอลก็จะไปรีบซ้อมรำนะคะ รู้สึกว่าทำไมมันสะดุดนะคะ อ่ะนะคะอินเทอร์เน็ตสะดุดนะคะ Wi-Fi สะดุดนะคะ ค่ะรำสิบโมงเช้านะคะสิบโมงเช้านะคะ อ่าเร็วที่สุดเลยค่ะรำพร้อมกับคิงดากอนนะคะอ่า อ่าคุณย่าชี้บอกนะคะรำพร้อมกันไปเลยค่ะจัดชุดใหญ่ไปเลยนะคะก็เลยเป็นแบบอะไรที่แบบโอ้ตะการตามาก <laughs> ตื่นเต้น หนึ่งตื่นเต้นนะคะอ่าอ่าเราจะต้องรีบไปแต่งหน้าทำผมนะคะเดี๋ยวไม่ทันนะคะ เอฟ ซี ทำไมมันเป็นเหมือนสะดุดสะดุดนะคะ อ่ะนะคะ ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจนะคะสำหรับการรำครั้งนี้นะคะเพราะอ่าเอาแอลพูดเองนะคะดีเดดีเดไปอาบน้ำ <laughs> อาบน้ำด่วนนะคะเพราะว่าต้องเตรียมตัวแต่งตัวนะคะก็ทำให้แบบ เรากลัวไม่ทันนะคะในการรำครั้งนี้นะคะเลยเลยรีบขึ้นไลฟ์ค่ะย่าชีบอกว่าขึ้นไลฟ์บอก เอฟ ซี เลยว่าเราจะรำประมาณสิบโมงเช้านะเพราะว่าลุงจะไปธุระงานขาวดำนะคะไปอ่าไปไปงานขาวดำค่ะตอนตอนเที่ยงนะคะ ตอนเช้าเช้าลุงก็อยู่นะคะคิงดากอนก็จะมารำสิบโมงเช้าเราก็เลยรำพร้อมกันค่ะ เหรอคะแต่ว่างานเริ่มสิบโมงเช้าค่ะคุณข้าวฟ่างคุณคิงดากอนแต่งตัวเสร็จแล้วก็จริงค่ะแต่ออยถามย่าชีแล้วสิบโมงเช้า ค่ะเราไปคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเพราะย่าชีก็บอกว่าให้เตรียมตัวเลยอ่าเตรียมตัวเกี่ยวกับน้องเกี่ยวกับแม่เกี่ยวกับพ่อให้เสร็จเรียบร้อยก็ออกไปเลยนะคะไปรำพร้อมกันนะคะในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวฟอนเดี๋ยวฟอน มาเลยมาเลยมามานะคะน้องหมาขึ้นบ้านนะคะก็นะคะ สำหรับการรำครั้งนี้ก็เป็นอะไรที่แบบเร็วรวดรวดเร็วทันใจแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยนะคะเนาะมัน ก็จะทำให้ออกมาให้ดีที่สุดนะคะเพราะเราก็ซ้อมรำไปแค่สองเพลงค่ะเมื่อกี้สองรอบนะคะสองรอบก็หลังจากรำสองรอบแล้วก็ย่าชีก็ได้บอกว่าจะจะเปลี่ยนเวลาเป็นสิบโมงเช้าย่าชีจะไปกับลุงนะคะไปกับลุงที่ อ่าอ่าสกลนครไปงานขาวดำกับลุงนะคะก็เลยอ่า ต้องเปลี่ยนเวลาค่ะเพิ่นกลัวว่าอ่ากลับมาไม่ทันนะคะกลับมาไม่ทันตอนห้าโมงเย็นนะคะเพราะว่างานการเป็นงานเนาะนะคะเราเป็นงานที่ว่างานอ่างานแบบยังไงล่ะ เราจะรีบไม่ได้นะคะเนาะนะคะสำหรับงานแต่ละงานนะคะเนาะนะคะก็เลยเป็นเปลี่ยนเวลาดีกว่าไหมนะคะสำหรับการรำก็คงไม่นานนะคะประมาณ อ่าสี่สิบห้านาทีหรือแปดนาทีเองนะคะย่าบอกนะคะ ก็นะน่าจะได้นะคะเนาะสำหรับกำลังใจจาก เอฟ ซี ด้วยนะคะขอแอลก็ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเปลี่ยนเวลารำเป็นสิบโมงเช้านะคะอ่าหลังจากที่บอกว่า ห้าโมงเย็นนะคะเนาะนะคะห้าโมงเย็นเป็นสิบโมงเช้า <laughs> มวน <laughs> นะคะอ่า แอลก็ขึ้นไลฟ์เลยนะคะ เพราะว่าทำคลิปกลัว เอฟ ซี อ่ะไม่เห็นนะคะไม่ทันนะคะเนาะนะคะ ก็ขึ้นไลฟ์ไปเลยนะคะ ในการรำครั้งนี้นะคะสิบโมงเช้าโดยประมาณนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าส่วนคิงดากอนเพื่อนก็แต่งตัวแต่เช้านะคะ เพราะว่าเพื่อนต้องทำผมทำหน้าโน่นนี่นั่นเนาะเพื่อนก็เป็นแบบอ่ามาแบบจัดเต็มเหมือนกันนะคะนะคะ ก็นะคะสำหรับเราก็อ่ะจัดเต็มเหมือนกันค่ะเนาะเท่าที่เราทำได้ <laughs> โอ้นะคะเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอบคุณทั้งแปดท่านนะคะนะคะ เมื่อกี้ออยก็ว่าจะไปไลฟ์สดที่หน้าองค์ปู่พอดีค่ะ ทั้งไลฟ์สดทั้งทำคลิปนะคะ แต่ย่าชีบอกว่าเฮ้ยกลับไปกลับไปซ้อมนะกลับไปซ้อมด่วน ทั้งซ้อมแล้วก็กลับไปแต่งตัวอ่ะเตรียมพร้อมเลยสิบโมงเช้าพร้อมกันกับคิงดากอนเลยว้าว ค่ะ
แจ้งแล้วไหม
แจ้งเสร็จแล้วก็เพิ่งเจ็ดนาทีเองไง
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปลองไปยืมผ้าขาวม้า
อ่ะได้ค่ะนะคะ เดี๋ยว อ๋ออ๋อแอลขอไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ เสร็จแล้วแอลก็จะซ้อมรำอีกรอบแล้วก็จะอาบน้ำแต่งตัวนะคะ เพื่อความพร้อมในครั้งนี้นะคะเพราะไลฟ์ไลฟ์สิบนาทีมีหรือเปล่าไม่มีน่าจะไม่มีนะคะเนาะก็จะไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงน่าจะได้นะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ แจ้ง เอฟ ซี นะคะ แจ้ง เอฟ ซี เอ่อในการในการรำครั้งนี้นะคะ เพราะว่าอ่าเราเปลี่ยนเวลากระทันหันนะคะ อ่าจับจูดจับจูดนะ <laughs> ภาษาอีสานเรียกจับจูดนะ โอ้ยนะคะทำไมรู้สึกว่ากล้องอ่าโทรศัพท์มันเป็นเหมือนคลื่นไม่ชัดนะคะ เอฟ ซี หลังจากฝนคืนนี้ค่ะ เป็นรู้สึกว่า Wi-Fi มันเป็น สะดุดสะดุดนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณทั้งสิบเอ็ดท่านนะคะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาฟังอแอลเบาเด้อแอลสิบอกเข้าเข้าเรือนกับ เอฟ ซี นะคะเด้อว่าวันนี้นะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนจากการรำห้าโมงเย็นเป็นสิบโมงเช้านะคะรำพร้อมกับคิงดากอนนะคะ เพราะว่าย่าอาชีจะไปงานขาวดำกับลุงนะคะ กับลุงที่สกลนครนะคะ ก็เลยอ่าเพื่อนย่าเพิ่นกลับมาไม่ทันนะคะ กลัวกลับมาไม่ทันแล้วก็จะทำให้อ่ะเสียงานกับทางเรานะคะ ย่าก็เลยบอกว่าเอาเป็นสิบโมงเช้าไปเลยนะคะ นะคะอ่านะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ครอบครัวนีเดย์ชาแนลนะคะเช้านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ท่านอ๋อ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแอบเก็บผมเองก็ได้ค่ะ เพราะว่าคุณเจซี่ได้ออกไปอ่ะข้างนอกนะคะ จะออกไปข้างนอกกับพี่นัทค่ะ ไปซื้อ อ่าไปซื้อของมามาที่บ้านนะคะ มาตกแต่งบ้านนะคะ ก็เลยไม่เป็นไรค่ะทันช่วยเอาแอลได้เดี๋ยวไปหาเพื่อนก็ได้ค่ะนะคะ เพราะบางทีมันเก็บไม่หมดนะคะผมยาวมากค่ะนะคะ อ่ะไม่เป็นไรนะคะเนาะตื่นเต้นตื่นเต้นสิคะ <laughs> คุณงงมาก พอได้รับข่าวเนาะแอลยังไม่ขึ้นไลฟ์ที่กกอกนะคะทำคลิปก็ไม่ทำค่ะรีบกลับมาเพราะย่าชีบอกว่าให้รีบกลับมาเลย กลับมาเตรียมตัวกลับมาลำให้อ่ะ อ่ะอย่างน้อยๆรำแค่ห้ารอบก็น่าจะโอเคนะคะห้ารอบห้าเพลงอ่ะห้าเพลงอ่ะเพลงเดียวห้ารอบรำแล้วรำอีกรำแล้วรำอีกก็น่าจะได้นะคะสำหรับอ่าเราเนาะเราก็มีพื้นฐานในการรำมาจากการเรียนตั้งแต่สมัยประถมนะ สำหรับแอลสมัยประถมนะคะ การรำอ่ะดวงเดือนรำโน่นนี่นั่นก็ก็น่าจะรำได้นะคะเนาะแต่รำในงานการออกสื่อรำในโลกโซเชียลหรือรำที่แบบว่า อ่าให้แบบว่ายังไงล่ะรำเกี่ยวกับอ่าสื่อสาธารณะเออไม่เคยรำนะคะ ก็น่าจะได้อยู่นะคะเนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับการรำครั้งนี้นะคะเนาะ ถึงจะห้าพัน sub แต่เราก็ภูมิใจแล้วแต่เราก็เตรียมใจแล้วเราก็ นะคะ <laughs> ตื่นเต้น ขอบคุณค่ะ คุณแม่สมบัตินะคะ ค่ะนะคะสวัสดียามเช้าครอบครัวดีเดย์ค่ะนะคะ อ่า ส่วนดีเดย์ก็ขึ้นไปแต่งตัวแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะตอนนี้นะคะ อันบอกคือเพิ่นได้แต่งหน้านะคะเนาะแต่งหน้าทำผมเนาะไปก่อนเนาะแอลแล้ว <laughs> แอลบอกว่าให้มาคุยกับว่าให้ก็มาคุยกับ เอฟ ซี กับว่าแอลก่อนนะคะ ก็ไปก่อนแอล โอ้ยนอนนะคะมาเต็มดีเดย์มาเต็มค่ะ เราก็จะใส่ชุดลำนะคะ ชุดลำก็ซ้อมไปเลยนะคะ จะได้แบบว่า อ่า ไม่ต้องแบบว่า ซ้อมลำแล้วก็ค่อยมาแต่งชุดไม่ค่ะนะคะ เราจะใส่ชุดลำแล้วก็ซ้อมที่บ้านนะคะเอาอยู่นะคะนะยาวยาวยาวเลยนะคะเนาะนะคะแล้วค่อยพอเราพร้อมแล้วก็ไปก็ดีนะคะสิบโมงเช้าเพราะว่า ลำเสร็จไอ้ตัวเล็กก็ก็ง่วงนะคะนะน้องตาง่วงก็กลับมานอนพอดีเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนะคะสำหรับเช้านี้เป็นงานด่วนด่วนที่แบบว่าแอบนะคะข่าวรับรับข่าวด่วนจากย่าชีมานะคะ แล้วก็น้องพลอยนะคะ น้องพลอยก็ได้ไปกับคุณแม่พีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณแม่พีนะคะ ไปกับน้องพลอยเรียบร้อยแล้วย่าชีบอกว่าเดี๋ยวจะหาอีกคนมาลำให้นะคะ เพราะว่าอ่าอ่าเราก็ได้อ่าได้ให้ค่าค่าลำเพิ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเนาะเนาะนะคะทั้งยาชิทั้งน้องน้ำมนต์นะคะทั้งน้องพลอยแต่น้องพลอยไปกับแม่พีนะคะ ไปงานศพนะคะ ไปก่อนนะคะอ่าย่าชีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวย่าให้อีกคนมาลำให้ก็ได้อ่าไม่รู้จะเป็นใครนะคะ นะคะสำหรับลำเช้านี้นะคะ แน่ เมื่อกี้อแอลนะคะอแอลไปไม่เห็นพี่นกนะคะ จะแจ้งพี่นกยังไงดีนะคะเนาะ เอาไงดีเนาะนะคะ เบอร์พี่นกโทรไปก็ไม่ค่อยรับซะด้วยสิคะ อ่านะคะ ถ้าพี่นกดูอยู่นะคะ พี่นกนะคะ อ่าเผื่อพี่นกเข้ามาส่องนะคะเนาะอ่าอแอลจะแจ้งพี่นกว่าเป็นรำช่วงเช้านะคะ พี่นก เราไม่ได้รำช่วงเย็นแล้วนะคะ ช่วงเช้าสิบโมงเช้านะคะ พี่นกอ่าถ้าถ้าดูอยู่เด้อนะคะรบกวนพี่นกอ่าตอบอแอลทางไลน์ด้วยนะว่าอ่าโอเคหรือไม่โอเคนะคะ เพราะว่า รำช่วงเช้าพร้อมกับคิงดากอนไปเลยนะคะ คุณย่าบอกนะคะรำไปพร้อมกันเลยค่ะนะคะรำคนละเซตนะคะ อ่าคือ เรารำก่อนก็ได้นะคะ จ้านะคะขอบคุณค่ะคุณแม่สมบัตินะคะ ขอบคุณคุณสถาทิพย์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ อ่าสวัสดีจ้าดีเดย์มาเป็นกำลังใจให้จ้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ก็นะคะในการขึ้นหัวไลน์แอลก็ขึ้นแบบรีบๆนะคะนะลืมใส่สระอีตรงตัวเต่านะ ก็รีบนะคะเนาะเพราะว่าอ่าจะขออนุญาตคุยกับ เอฟ ซี สักครึ่งชั่วโมงนะคะเผื่อบางท่านอาจจะมามาไม่ทันหรือว่าไม่ได้ยินนะคะเนาะนะคะถ้าเราทำคลิปก็คงอีกนานกว่าจะได้เห็นนะคะเนาะถ้าไลฟ์สด เอฟ ซี อาจจะมาเห็นนะคะว่าเราอ่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในวันนี้นะคะเราเปลี่ยนแปลงเรื่องการเวลารำนะคะเวลารำเป็นสิบโมงเช้านะคะย่าอาชีแจ้งมานะคะนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า สล็อตก็ตื่นเต้นนะคะ รำก็ตื่นเต้นอยู่แล้วนะคะเนาะ พอมาลำอ่ะ ลำอะไรล่ะประมาณว่าเกือบพร้อมกับคิงดากอนน่ะคิงดากอนลำหรือว่าเราลำก่อนก็ได้น่าจะเป็นเรานะคะเพราะว่ายาชีบอกว่าจะให้เราลำก่อนเพราะเรามีไอ้ตัวเล็กนะคะมีตัวน้อยมีคนน้อยนะคะคนน้อยลำก่อนแล้วจะอ่า แล้วค่อยให้คิงดากอนลำทีหลังเพราะเพื่อนลำนานนะคะลำนานมากของเพลงเพื่อนเนาะนะคะเพลงเราลำไม่นานน่าจะเป็นเราลำก่อนนะคะเพราะว่าเอาตัวเล็กกลับมานอนนะคะเนาะนะคะจะได้ถ้าให้น้องรอนานๆก็เอาอีกแหละนะคะเนาะ มนกุ๊บนะคะ <laughs> อ่านะคะสำหรับการรำเช้านี้นะคะก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจครอบครัวดีๆ Channel นะคะสำหรับเช้านี้นะคะแล้วก็รำรอบเช้าเลยค่ะจะได้ ย่าชื่อว่าย่าจะไปจะไปกับงานขาวดำกับลุงนะคะลุงก็จะออกจากบ้านตอนเที่ยงนะคะตอนเที่ยงนะคะสู้ๆขอบคุณค่ะคุณแม่สมบัตินะคะวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะอินเทอร์เน็ตอ่า Wi-Fi สะดุดสะดุดบ่อยมากค่ะตอนนี้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นหนักติดๆขัดๆนะคะ เอฟ ซี ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ เนี่ยนะคะมันมันรู้เหมือนว่าขาดขาดหายหายนะคะอาจจะเป็นเพราะฝนลมเมื่อคืนนี้นะคะก็ทำให้เป็นแบบว่าสัญญาณหายนะคะเนาะขาดหายเป็นช่วงๆนะคะก็ขอประทานโทษประทานอภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะถ้าบางคำมันขัดปุ๊บปุ๊บปิ๊ดนะคะเนาะเสร็จยังเนาะนะคะ อ่านะคะ อ่า สำหรับชุดเรานะคะเนาะ สำหรับชุดเราก็ <laughs> สำหรับชุดก็พร้อมนะคะคนก็คนก็ต้องพร้อมนะคะขอบพระคุณค่ะคุณศรีศักดิ์นะขอบคุณมากค่ะสติกเกอร์นะคะสำหรับสติกเกอร์เช้านี้นะคะแน่นะคะ เอาเอลยังไม่ทำอะไรเลยค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ นะคะเพิ่งวิ่งมาจากกกอกนะคะมาจากกกอกแล้วก็ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เตรียมพร้อมนะคะเนาะเพราะว่าคิดว่ารำตอนเย็นนะคะ เนี่ยเราก็จะต้องไปทำผมเองนะคะไม่เป็นไรนะคะ เอฟ ซี นะคะ อ่ะ ก็ดีนะคะเป็นถือว่ารำตอนเช้าก็ถือว่าดีเหมือนกันนะคะเนาะเป็นเรื่องงามยามดีย่าอาชีพบอกนะคะการรำตอนเช้าก็ ดีอย่างหนึ่งเพื่อนว่า <laughs> เพราะว่าจะได้แบบสดชื่นค่ะนะคะสำหรับรำตอนเย็นก็ดีอีกแบบหนึ่งคือน้องน้องได้นอนนะคะเนาะแต่ตอนเช้าไม่น่าจะเป็นอะไรมากสำหรับน้องมุกตานะคะตอนนี้ตัวเล็กก็ตื่นเรียบร้อยแล้วค่ะตื่นเรียบร้อยแล้วก็กินนมแล้วเอ๋ก็จะเอาน้องไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะแต่งตัวรอเลยเพราะว่าเหลืออีก อ่ะสองชั่วโมงเองนะคะสองชั่วโมงในการอ่ะรำนะคะตอนนี้ก็ แปดนาฬิกาสิบสองนาทีนะคะโดยประมาณนะคะ เอฟ ซี นะคะแล้วก็นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สู้ๆนะคะเอาเอาสู้ๆ <laughs> โอ้ยนะเนาะ <coughs> ถ้าเป็นอะไรที่มันแบบรีบๆหรือฟ้าวๆนี่มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะคะ เอฟ ซี ขนาดเรา plan ไว้ข้างล่างนะคะเอา plan ไว้ตอนเย็นนะคะเรายังตื่นเต้นนะคะ <laughs> มันเปลี่ยนเวลานี่ก็ยิ่งตื่นเต้นไปกันใหญ่นะ <laughs> นะคะเนาะก็นะคะย่าก็อยากไปนะคะย่าที่อยากไปร่วมงานขาวดำนะคะเนาะเราก็ต้องเห็นใจเพื่อนด้วยนะคะเนาะนะคะ อ่าที่เราได้รับเกียรติจากย่านะคะมารำครั้งนี้เราก็มากๆแล้วนะคะเนาะนะคะแล้วก็น้องน้ำมนต์ด้วยนะคะแสดงว่าน้องน้ำมนต์อาจจะไปไปรำไปอ่าที่อ่างานขาวดำกับคุณลุงนะคะก็เลยต้องรำตอนเช้านะคะ น่าจะใช่นะคะใช่ใช่ใช่ อ่าคงไปทั้งครอบครัวนะคะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่อ่าค่ะนะคะขออนุญาตแจ้งพี่ๆ เอฟ ซี ในวันนี้นะคะขอเปลี่ยนแปลงกำหนดเวลารำจากเดิมห้าโมงเย็นนะคะมาเป็นสี่โมงเช้าค่ะตื่นแล้วค่ะคุณแม่น้องมุกตาตื่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินมานั่ง ติดกัน <laughs>
สวัสดีครับ อ๋อเพื่อนนี่ไหมไปใช้
เอาพูดจะไม่เขาไปเห็นอย่างนี้ตี
เอากระทาลงได้สักก้อนแนวยังไป
คุณอาพวกเขาขึ้นไลฟ์คนเดียวยังขึ้นไลฟ์ได้นะ เอฟ
เอา
ซี
ดีเดก็ครึ่งท่อนเนาะนะครับผม
ก็จะเป็นไรนะคะอ่า
นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมสวัสดีทั้งแปดท่านเลยนะครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณห้าสิบสามไลค์นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมดีเดเพิ่งใส่ครึ่งท่อนเนาะ
ค่ะสวัสดีนะคะ ค่ะ ค่ะนะคะ
นะครับผมก็เห็นออยนั่งไลฟ์อยู่นะครับผมดีเดก็เลย
ก็ต้องรีบบอก เอฟซีนะคะเพราะว่า
นะครับผม สะดุดอีกแล้ว
ก็ไม่รู้เป็นอะไรก็จากฝนเมื่อคืนนี้ค่ะทำให้มันสะดุดไม่หายเลยค่ะจากคำว่าเนาะนะ
เนาะ
ไวไฟ อินเทอร์เน็ตบ้านเรานะคะไม่รู้เป็นอะไรนะคะ
ครับผม
อ่านะคะ
นะครับผม
โอ้ยยังไม่ทำอะไรเลย นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสิบสามท่านเลยนะครับผมสิบสี่ท่านเนาะนะครับผมอ่ะเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมอ่ามาแจ้งนะครับผม
สวัสดี สามท่านนะคะ ค่ะ คิ้ว คิ้ว คิ้ว
ยังไม่เสร็จนะครับผม
พี่เนี่ยเขียนคิ้ว
นะครับผมยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะครับผม ดีๆยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยเนาะ
แต่งหน้าไม่เสร็จนะคะโอเคมากเลยค่ะดีเจเดี๋ยวคุณก็ฟ้างนะคะ
ครับผมขอบคุณคร
ขัอบคุณนะคะอันนี้ก็เสื้อจาก
บขอบคุณนะครับผม
เอฟ ซี นะคะผู้ใหญ่ใจดีอ่ะ อ่าที่ซื้อให้เรานะคะเนาะนะให้
ครับผม
อ่าสำหรับดีเดนะคะแอลก็ไม่มีอะไรมากค่ะให้ดีเดเกิดนะคะงานนี้
เพื่อนของเพื่อนเนี่ยกัน เครื่องอันนั้นบักหลายหนึ่งนะครับเครื่องเอ
ค่ะนะคะขอบคุณ
เครื่องเอศิริยยศบ่า
ค่ะโอ้ยพูดเยอะนะคะเนาะขอบคุณค่ะนะคุณอรวรรณนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม
ค่ะ
อ่าที่ให้กำลังใจครอบครัวดีเด่นนะครับผมตื่นเต้นมากนะครับผม
ค่ะ <laughs> จากห้าโมงเย็นไปตื่นเต้น
ที่แรกที่แรกว่าจะซ้อมก่อนนะครับผมสงสัยต้องจับจูดจริงๆแล้วนะครับผม
<coughs> ก็ใส่ชุดใส่ชุดแล้วก็ซ้อมเลยค่ะ
มา
อ่าใช่ใส่ชุดซ้อมไปด้วยซ้อมไปด้วยก็ถึงเวลาก็ไปเลยเพราะย่าชีว่าสี่โมงเช้ารำพร้อมกันกับคิงดากอนเป็นอะไรที่แบบว่าอลังการมากนะหนูค่ะคุณแม่คุณแม่อลังการแล้วหนูนะ
ครับผมเราก็จะเป็นเขินๆเนาะ นะครับไม่เป็นไรนะครับผมครั้งแรก
คุณแม่อลังการนะคะส่วนคุณลูกนะคะบันเทิงแน่แฟมิลี่แก๊ง
ครับผมครั้งแรกก็ เป็นธรรมดาเนาะนะครับผมก็จะเป็นติดๆขัดๆหน่อยเนาะนะครับผมเดี๋ยวสำหรับรอบต่อไปเรื่อยๆเนาะนะครับผมเราก็จะทำให้ดีขึ้น
ค่ะนะคะ ค่ะนะคะ นะคะ เพราะว่าอ่าว่าน้องน้ำมนต์ก็จะไปกับลุงด้วยช่วงเที่ยงนะคะไปงานขาวดำนะคะ
อ๋อ นะครับผมเมื่อเช้านี้อ่าดีเดย์กับออยคุยกันเนาะว่าเออเดี๋ยวไปถ่ายคลิปเนาะนะครับผมเดี๋ยวไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่วิ่งไปถ่ายคลิปไปถึงเจอย่าอาชิย่าอาชิบอกข่าวด่วนทันทีรีบกลับไปแต่งตัวแล้วก็ซ้อมรำให้คล่องมาเลยนะสิบโมงเช้าพร้อมกับคิงดราก้อน
ครับผม
ย่าอาชิพูดจบนะคะแอลช็อก stun อ่าหนึ่งนาทีนะคะ ไปใส่เอเจไดตัวนอนนะคะ <laughs> ก็เลยรีบกลับมานะคะ
ครับผม นะครับผมดีเดย์ก็ทำสวนอยู่เนาะที่ได้
ค่ะนะคะ
นะครับผม
เรียกว่าซ้อมรำอยู่สวน หลังจากเราลงไลน์นะคะ เอฟ ซี แล้วก็จะจะซ้อมรำเลยนะคะเนาะนะคะเอาก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวให้เร็วที่สุดนะคะส่วนตัวเล็กเราก็ให้เพื่อนกินนมให้อิ่มก่อนแล้วเพื่อนค่อยลงมานะคะแล้วค่อยแต่งตัว
ครับผม ครับผม ครับผมจะได้ไม่งอแงเนาะ
น้องมุกตาจะจะแต่งตัวที่หลังเพื่อนนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนนะคะเนาะ
เดี๋ยวดีเดย์ต้องไปซ่อมเข็มขัดดีเดย์นะครับผมกางเกงมันหลวมนิดนึงเนาะ
ค่ะ ค่ะฟางค่ะฟางฟางที่ได้
ฟางมัดเลยเหรอ
เพราะว่านี่มันยาวยังไง
อ๋อ
อืมแล้วก็ผ้าขาวม้าเนาะ
นะครับผมอ้อ
พูดค่ะ
อ้อยเอาแนะนำครับผมฟางฟางมัดฟางมัดหัวกางเกงเนาะ
ค่ะไม่เป็นไรนะคะเนาะมันอยู่ข้างในนะคะไอ้ที่มันอยู่ข้างในเขา
ครับผมเบิ้งเบิ้งสุดเบิ้งรถ
คนไม่เห็น คืออะไรอ่ะ
สุดผมนี่แหละ
อ่ะยืนสิคะยืนยืนให้ซีดูก่อนอ่านะคะชุดนี้นะคะก็อ่าได้จาก เอฟ ซี นะคะส่งมาให้นะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณสำหรับชุดเนาะ
ค่ะ ขอบคุณ เอฟซี นะคะที่ ค่ะนะ
นะครับผม
อ่าอ่าดูของยูเดไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งดูของ อ แอล นะคะ
ครับผมของออยเอาเวอร์วังอลังการมากๆเลยนะครับผม
นี่น่ะนะแปรยิ้มไม่ดีนะ
ครับผมดีเดย์เอ็ดยังบ่ได้เอาอยู่
นะคะคุณอ่ะจะมีการเซ็ตทรงผมด้วยนะคะสำหรับดีเดย์นะคะเพื่อนนะคะ มีการเขียนคิ้วเขียนตาด้วยนะคะงานนี้ดีเดย์มาเต็มนะคะสำหรับนาง
ครับผม จัดเต็มเนาะนะครับผมก็เราอ่าจะรำ
ค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ไงเราก็ต้องให้เกียรติ
ค่ะนะคะ
เอฟ ซี ด้วยนะครับผม
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ให้เกียรติสถานที่ด้วยนะคะสำหรับสถานที่นะคะ
ครับผมใช่แล้วนะครับผม
อ่าที่เราจะไปรำนะคะเนาะแล้วก็วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคิงดราก้อนอู้ยนะคะ
ครับผม เรา
ตื่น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 
ได้ไปร่วมรำกับเพื่อนเนาะนะครับผมก็ตื่นเต้นมากๆนะครับผมเราเราก็นะครับผมสามัญชนคนธรรมดาเนาะนะครับผมเราได้ไปรำร่วมกับเพื่อนเราก็เป็นเกียรติอันอย่างยิ่งนะครับผม
ค่ะนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่นะคะ เพลงมันไม่ถึงค่ะ เอฟ ซี เขาได้ยินเสียงเพลงไหมเพลงถึงไหมคะ อ่านะคะ ถ้าถ้าเพลงไม่ถึงคงไม่เป็นไรนะคะเนาะแต่ถ้าเพลงถึงติดเหลืองแน่ <laughs> เป็นหัวข้อ
อ่ะ นะครับผมเดี๋ยวดีเดย์ขออนุญาตนะครับผมไปแต่งหน้าต่อนะ
ค่ะนะคะ
<laughs> ออยเอา
ก็
ออยเอาไว้อยู่ดอกออยเอาอาบน้ำแป๊บเดียวนะครับผม
ไม่ค่ะนะคะ ก็หน้ากับผมนะคะ ก็ขออนุญาตลงไลน์ก็ได้
ครับผมอ่ะถ้างั้นขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะครับผม
ขออนุญาตลงไลน์นะคะ เอฟ ซี นะคะ
ครับผม
อ่าไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ประมาณเท่านี้นะคะเนาะไลฟ์อันนี้คือไลฟ์เฝ้านะคะรีบบอกนะคะไลฟ์ไลฟ์ด่วนนะคะ
ครับผม ครับผม
เพราะ
ครับผม
เราจะไปซ้อมรำด้วยนะคะ ถ้าเราก็อ่าคุยกับ
ครับ
เอฟ ซี เราก็ไม่ทำอะไรเลยนะคะ
ครับผมขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผม
นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะนะคะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมที่กกอกเนาะ
ค่ะนะคะสิบโมงเช้านะคะ
นะครับผมขอบพระคุณครับ
บ๊ายบายค่ะนะคะ